สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ จักอีหยังพี่น้องเห็นแต่รองเท้ากับกระโปรง คนบ่เห็นอ๋อเอ้ยมันสิเข้ากล้อง มันสิพัง
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปแล่นลงทุ่ง
เดี๋ยวเคลียร์ประเด็นนี้ก่อน ก่อนสิเปิดคลิปให้มันไปรอบหนึ่ง <laughs> เอาเวลาใดลอยไปซื้อฮะอีหยังนี่เอาอีหยังบังอีหยังนี่บังตะไลบ่เขาเอิ้นอีหยังพลุบ่จังแม่นเนาะไปลอยซื้อตอนใดคือจังหันหน้าหันหลังกินข้าวอยู่แป๊บหนึ่งโผล่ขึ้นมาเอ้ามันหิวหยังมา
ไปซื้อตั้งนานแล้ว
ตั้งนานแล้วตั้งนานนี้เมื่อวานหรือวันนี้
วันนี้แต่ว่าไปซื้อตั้งแต่ลงจากรถหนู
โอ้กะญ้อนตื่นบ่าย 3เนาะผู้หนึ่งลงจาก
มีความลับอะไร
ความลับอะไร
ฉันรู้นะความลับอะไรน่ะ
ความลับอะไร
พ่อเกมมาเธอไม่บอกฉัน
ฮะ
พ่อเกมมาเธอไม่บอกฉัน เธอเตรียมกันไว้ใช่ไหม
บ่ได้บ่รู้เดะล่ะ
อี
พ่อเพิ่นมาติ
อีพ่อมันบอกอยู่
เอ้าพ่อเพิ่นบอกตอนใดคือบ่รู้ไปฟ้าวไปจุดฟ้าวไปแล้วจั่งแม่นเนาะมันออกบ่ได้มันคารั้วหนาม
ไปว่าได้บอ
ออกข้างหน้าแล้วอ้อมไปอย่างเดียวจ้ะ
ลงไปได้
อย่ามา
ออกไปข้างหน้าตรงไหน
ออกไปหน้าข้างหน้าเลยอะอย่าไปลัดเขาอาบน้ำไคแหน่อยู่ติพี่น้องซื้อมาบั้งเดียวบั้งน้อยน้อยถ้ามันซื้อมาบั้งใหญ่ <laughs> โอ้ยเนาะถ้ามันซื้อ <coughs> เออนั่นล่ะเวรกรรมเวรกรรมมันบ่ฟังอ้ายถ้าซื้อมาบั้งใหญ่นี่สิเฮ็ดจั่งใดนี่สิบ่ได้จุดตอนเปิดงานพู้นติ
<laughs> ตอนแรกว่าจะไปซื้อว่า <laughs> พี่หยกห้ามไว้
สับบักกอกใส่เท่านั้นแหล้ว
ฉันบอกว่าฉันไปจับไข่ปลาได้อันนั้นมากาน้ำร้อน
ติคือโชคดีแท้ได้กาน้ำร้อน
กาน้ำร้อนกับก็อะไรวะนาฬิกา
คือสะมาเลิศเลอสะแมนแตนแท้
นาฬิกาแขวนอะ
โอ๊ยนึกว่านาฬิกาข้อมือ
แต่เอาไปให้พ่อแขวนอยู่หน้ารถนี่เอาเข้าไปไงอะเข้าไปไงเอาเราไปเล่นตรงนู้นก็ได้ไกลๆคนหน่อยเถอะ
เออย่างไปไกลไกลคนพู้นโอ้ยเนาะ
แล้วเดี๋ยวหนูจะทำอะไรให้ดูนะ
เออให้มันแตกใส่มือเป็นข่าวอีกซะล่ะ
โอ้ยบ้าเหรอ
ยังไงก็ได้ให้มันหนีไกลๆทุ่งนานะว่าถ้ามันลงเขาเขาแล้วมันสิ
ไง
อั่น เป็นเพิง ให้มันเป็นที่ดินดินจักหน่อยหนึ่ง จะดีเหรออย่านะ ไปอีก
ใคร
ไปอีกย่างไปอีกสิพาไปหาหม้องที่มันปลอดภัยกว่านี้
ฮึบฮึบฮึบดึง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 
หล่นใส่นาเขาไฟไหม้แล้วดับบ่ทันเดะรถหลายร้อยคันอยู่เดะนี่
โอ้ แกไม่เคยเล่นเหรอ ตรงนู้นก็ได้เนี่ย
เอออันนี้มันเป็นดินทรายมาลงเล่นได้มา
อุ้ยไม่ถูกรถเขา
มันบ่แม่นหญ้าเฟืองมันเป็นดินทรายหม้องเนี้ย
เอายัง
เออจุดโลดแต่ว่าหันไปทางพู้น หันไปฝั่งพู้นมันจั่งเป็นโล่งไอ้ลานกว้าง อย่ามาหันใส่ทางถนนกับรถเขาก็พอ
<laughs> ตกใจ
ระวัง หันเออ เป็นจั่งใด คือจั่งบอกบ่เฮ็ดนั่นระวัง เออ เออเดขึ้นสูงสูงเออ ไปโอ๊ย จักนัดนั่นน่ะ
เป้า
เออเดขึ้นจั่งซั้นล่ะมันจั่งปลอดภัย
เหม็น เหมือนถุงตดเลย
จักนัดนั่น
ไม่รู้อ่ะเยอะจังวะ ปิ้ว
จะบอกว่ามันไม่เห็นคนเลยนะนี่นะ
สวยไหม
เออเว้าพื้นงามมันก็งามอยู่แต่มันอันตราย
แหละเหม็น มันกลิ่นถุงตดอ่ะ
<coughs> เออ
เคยได้กลิ่นไหม
ทีหลังรู้แล้วก็อย่าซื้อบัด
หมดยัง
เบิดแล้ว
แน่นะ
เออ
ไม่ได้ไปพงนะ ฮ่าฮ่า
เออทีหลังอย่าซื้อมาอีก อย่ามาส่องใส่ คนบ่เห็นเลยเห็นแต่อั่นเกิบ กับกระโปรง
เฮ้ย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 
ไปกลับไปงานบัดเนี่ย อิหยัง
หนีไป
หนีไปอิหยัง
เฮ้ย อันนี้หนูขออนุญาตนะคะอย่าดราม่าหนูนะ
เออบ่มีดราม่าดอกร้ายแทน FC เรียบร้อยแล้ว
อย่าดราม่าหนูนะหนูกลัว
เออ FC เขาบ่ร้ายดอกฉันด่าแทนไปแล้ว
หนูเล่น หนูเล่นอันเดียว หนูไม่ซื้อแล้ว
<laughs> จั่งใดผบ.มาเว้ย เออคืออยู่คือ
แล้วเราเขาลงไปจอดไงวะ
แล้วเขาก็ลงทางหั้นเดะ
อ๋อ
อ้าว รู้แล้ว ลองแล้ว ก็จื่อแล้วเด้อบัดนี้
พี่ไม่เคยเล่นอยู่แล้วเคยเล่นอยู่แล้ว
ไม่เคยเล่นอยู่แล้วว่าติ
รู้อยู่ว่ามันเป็นยังไง เคยรู้ว่ามันเป็นยังไง
เออ มันก็รู้ว่าเป็นจั่งใดล่ะ แต่ว่าบ่ค่อยซื้อเล่นแหม ฉันเป็นเด็กในเมือง ฉันเป็นเด็กในเมืองฉันบ่ค่อยเล่นแบบเนี้ย
อ๋อฉันเด็กบ้านนอกทำไมล่ะ
รู้บ่ฉันเล่นพลุแบบใด พลุกระดาษแหม สะบัดแล้วมันดังโป๊ะนั่นแหม
ฉันก็เล่นอันนั้นน่ะ
ก็เล่นได้ส่ำนั้นล่ะในเมืองเนาะ
พับเอา
ไผพาจุดพลุแนวนี้บ่มีเด้อ
พี่โฟ
ร้องเรียนเท่านั้นแหล้ว
พี่โฟ
ว่า ไฟมันดับ จั่งมาย่าง
หิวอ่ะ
<coughs>
พี่เงาะไปจุด
ไส
เห็นไหมล่ะได้ยินไหม
ป๊าด เลาคือจุดจ้อแท้ บ่แม่นของมักเลาติ
อ่อนปันเด็กน้อย
พู้น พู้น พู้นโป๊ะโป๊ะอยู่หลังร้านนั่น นั่น
ขอปันเด็กน้อยเป็นเด้จะเอาขอหน่อยขอหน่อยว่าสั่นโอ้
เออ
ได้
พู้น
พี่พ่อเกม
จุด ไฟแลบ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 อยู่พู้น
เห็นเราจุดไง
ฮะ
เห็นเราจุดไง
บ่แม่นดอก นั่น สุดแล้ว จบแล้ว เอ
มานี่กู
อ
มาไปหาพ่อ
มึนพอปานกันเนาะสองคนนี้เนาะ อิหยัง ออกไปได้ติ มันมีประตูอยู่บ่แม่นติ สิอ้อมเฮ็ดหยัง
มา
มันมีประตูอยู่
เราต้องความแปลกใหม่มา
เอ้า ว่ามีประตูตั่วหนิ
บ่มีแล้ว
โอ๊ย จักแม่นพาเฮ็ดหยังดูแต่ละมื้อ พามุดร้านอยู่หั้น โอ๊ย โอ้ อ้อ <chuckles>
เอาของคนนี้เขามาล่ำบานี่
สวัสดีครับ
หมอลำวันนี้ไม่ต้องขึ้นลำแล้วนะลูกมาอยู่กับแม่
<chuckles>
นี่นี่นี่จุดยังเมื่อกี้นี่ แน่แน่
<chuckles> ผู้หัวขาวๆ
เห็นนะ
เดี๋ยว ก่อนอื่นเคลียร์ประเด็นนี้ก่อน พามุดเฮ็ดหยัง พามุดทำไม
เพื่อความแปลกใหม่ไง
โอ้ย
เอา เดี๋ยวคนเขาไม่รู้ไงว่าเป็นฉัน
ทาอ้อมดีๆก็ได้ อ๋อเออ
เปิดไฟไว้ก่อน
เอกลักษณ์เนาะ มันดำโพด มันอยู่ในมุมมืดบ่ได้
มีซองวะซองสมแก้ว
ซ่องยังพอ
ซอกอันถุงพลาสติกแหม มีแต่ถุงพลาสติกเด้พ่อข้างหลังแหม แต่ว่ามันสิใหญ่กว่าแบงก์เดะ
ถุงกอบแก๊บ
เงาไงเงากว่าหรือกว้างกว่า
มันเป็นถุงใส่แกงเลยแหมพ่อ
บ่มันกว้างมันเอื้อมพอดีเงี้ย
บ่พอดี กว้างกว่าต้องพับเอาอีก
หิวเขา
เอาตาเทียบใส่เทียบใส่ครับแนว
เทปใส
โอ้หิวเขา
เทปใสอยู่ไส
หิวเขา หิวเขา
กินหยัง
<chuckles> โอเคครับพี่น้องคลิปนี้สิขอลงไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official ด้วยนะครับบ๊ายบาย
เฮ้ยมันไม่ถึงว่ะบ๊ายบาย